สวัสดีครับ วิดีโอนี้นำเสนอ วิธีผูกห่วงคล้อง ห่วงคล้องยึดคู่นะครับ จากเงื่อนสายธนู หรือภาษาอังกฤษว่า Bowline on a bight โดยเริ่มต้นจากเงื่อน overhand นั่นเอง ก็อย่างที่บอกว่า overhand เป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆเงื่อนนะครับ เมื่อผูกมาแล้วเป็นเงื่อนห่วงสายธนูคู่ Bowline on a bight ปมคงที่นะครับ วิธีทำไปรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นจากการเตรียมเชือกแบบนี้นะครับทำเป็นหู ภาษาอังกฤษว่า bight นะเนี่ยก็เรียกว่า bight หู เพื่อที่จะเตรียมเป็นผูกห่วง overhand โดยใช้หูวิ่งไปเลยนะครับ พันแบบนี้พันไปที่มือ ก็จะได้แบบนี้ นิ้วชี้กับนิ้วกลางประมาณ จะพันแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ถนัดผมจะทำแบบนี้ เพื่อที่จะง่ายในการสอดหูของเชือกนั่นเอง สอดเข้ามาเลยครับ เป็นเงื่อน overhand ก็จะได้ประมาณนี้นี่เงื่อน overhand หลังจากนั้นเราจะใช้หูเนี่ยครับ วิ่งกลับมาอย่างเงี้ยมาคล้องทับกับเชือกวิ่งเชือกเดินเชือกหลักคู่ข้างที่อยู่ข้างล่างก็ได้ลักษณะนี้เราจะดึงห่วงเพื่อทำเป็นห่วงคู่โดยใช้เชือกที่อยู่ในห่วง overhand เนี่ยคือเส้นนี้สองเส้นนี้นะดึงจากห่วงที่อยู่พับลงมาให้มันขึ้นไปเห็นไหมครับดึงดึงดึงจัดเข้าที่เลยครับให้มันสวยงามจัดเข้าที่ก่อนนี่คือ Bowline on a bight ห่วงสายธนูคู่นั่นเอง ซึ่งเริ่มต้นจากเงื่อน overhand ที่ได้นำเสนอไปแล้วตั้งแต่ต้น ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ